ปลาดุกก็ มีสีเหลืองนะครับ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เมนู ปลาดุกย่างเกลือนะครับ วันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มถั่วตัดวันนี้ แล้วก็กินกับผักเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆ FC ขอมา มาดูวิธีทำกันเลย ปลาดุกย่างเกลือของผมนะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ หม้ออบลมร้อน วันนี้ผมจะปรุงเครื่องแบบบ้านๆนะครับ จะใส่เฉพาะเกลือเท่านั้นนะครับโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ อย่าไปโรยมากนะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะว่าเราอะ ทำน้ำจิ้มอยู่แล้วนะครับ ผมก็นำปลาดุก ลงมาในหม้ออบลมร้อนแล้วนะครับ อุณหภูมินี่ตั้งไว้ที่200 องศานะครับ แต่เวลานี่ผมไม่ได้กำหนดนะครับสังเกตที่ปลานะครับ ถ้าปลาเหลืองก็ ถือว่าสุกนะครับแต่เราจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ เปิดไฟ ระหว่างที่รอปลาดุกย่างสุกนะครับ วันนี้ก็ทำน้ำจิ้มกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ ก็จะมีถั่วตัดนี่แหละครับซื้อมาจากแมคโครนะครับ2 ชิ้นแค่นี้ก็พอแล้ว พริกจินดา ทั้งแดงทั้งเขียวเลยนะครับสีสันจะได้ออกมาสวยงาม กระเทียมจีนปอกแล้วนะครับ รากผักชี2 ราก น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1 ช้อนชา วันนี้ใช้น้ำเชื่อมนะครับจะได้ละลายเร็วๆนะครับ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีมะนาว แค่นี้แหละครับ ต่อไปนะครับ ถั่วตัดที่เราได้มานะครับ แล้วนำลงมาโขลกเลย ถั่วตัดที่เราโขกไว้นะครับ ที่โขกถั่วตัดก่อนเนี่ยเพราะว่าจะได้ปั่นง่ายๆนะครับ ใส่ลงไป เลย น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1 ช้อนชาลงไปเลย ถั่วตัดนี่หวานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใส่น้ำเชื่อมลงไปสัก1 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ รากผักชี พร้อมต้นเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย สีสันจะได้สวยงาม พริกจินดา กระเทียมจีน ใส่ลงไปเลย มะนาว2 ลูก เก็บสดๆจากหน้าบ้านเลยนะครับปลูกเอง ปั่นเลย ปลาดุกนี่ยังไม่สุกนะครับแต่กลิ่นหอมนี่ออกแล้วนะครับ สีเหลืองนี่เริ่มออกแล้วต่อไปผมจะกลับด้านครับ ผมก็จะอบต่ออีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าปลาสีเหลืองแสดงว่าสุกเลย ตอนนี้น้ำปลาดุกก็ออกแล้วนะครับ โอ้โห หยดติ๋งๆเลยนะครับกลิ่นนี้หอมมากเลย ปลาดุกก็ มีสีเหลืองนะครับ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ สุกแล้วปลาดุกครับ ต่อไปจะเป็นการเสิร์ฟ ปลาดุกก็ ย่างได้ที่แล้วนะครับเหลืองหอมน่าทาน น้ำจิ้มก็เสร็จแล้ว ขนมจีน ผักต่างๆนะครับ จะกินแบบเป็นเมี่ยงเลยก็ได้นะครับต่อไป จะเป็นการชิม ต่อไป ผมจะชิมแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างคะเชฟ
ปลาดุกนี่นะครับ โอ้โห ย่างได้ที่เลยนะครับ ปลาดุกนุ่มนะครับ หอมด้วยครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ว้าว
น้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ หอมถั่วตัดมากเลยนะครับ ใส่ขนมจีนเข้าไป เข้ากันสุดๆนะครับ แล้วก็ผักเยอะๆนะครับ แซ่บ ถ้าใครชอบปลาดุกย่างเกลือของผมก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แซ่บ